มีมันมันมีบ่ ได้เบิดบ่ เออ
เดี๋ยวเด้อไอ้
เปิดน้ำจักบาทกันเฮา
เดี๋ยวเขาเปิดน้ำ ลองให้มัน มาบ่ ไปไป มาแค่นั้นเหรอพี่
ต้องหมุนคลายไหม
เป็นแล้วแข็ง คนขี่แข็ง
ให้หมุนอันนี้ไหม อันนี้คลายได้ไหม
ใช่ไปเลยบ่
<laughs> เทคนิคอะไรกันเนี่ย
อืม
เทคนิคอะไรกัน <laughs>
เออคือของแซ่บโอ้มาตรฐานโพด
เออเกือบ
มาตรฐานเกินไป
เฮ้ยขึ้นหน่อยแค่
สิบ
หอดหอด
วัน
เออ
หอดสิบป่ะนี่
อันอันนี้เท่าไหร่นี่
มันประมาณสิบเอ็ดนี่แหละ
แนววัดให้เสร็จแล้ว
เอา
ไม่ว่าดีเสร็จญี่ปุ่นโอ้นี่
โอ้เป็นตะบอกคือแถวนี้ลุยบาทนี้
หอดอยู่ครับหอดอยู่
รุ่นได้บาทนี้เด้อ
มึงด้วยสายตาดำหอดอยู่
สิบเอ็ด
ตั้งดีแล้วเนาะ
ใช่หรอ สิบครับสิบเอ็ด
เอ้ยเอาส่วนใหม่เนี่ย
อืม
เอาส่วนไม่ก็ได้ครับเอา
เออเอา
เอานี่แว่งแว่งสุดนี่เอานี่สิบคือเก่าครับ
อ่า เกือบแล้วนี่เนาะลุยเนา
เกือบไม่นะติ
อืม
ะเคยไข่หนาเนี่ย
เอาไปใส่เข้าพุ่นหลายหวด
น่ะซักว่าเอาข้อเป็นประกันเพิ่นมา
อือหือกะ